พระธุดงค์ทรงกฎ ตะวันก็หมดแสงส่อง อาศัยโคมทองจันทรา ที่ลอยขึ้นมายอดเขา ฝ่ายว่าสองยายตา เกิดศรัทธาสงสาร พระผู้พิคาจารย์ จะขาดอาหารมื้อเช้า ดงกระดานญาตินี้ หรือก็ไม่มีบ้านอื่น ข้าวจะกล้ำน้ำจะกลืนจะมีใครยื่นให้เรา พวกฟักแฟงแตงกวา ของเราก็มาตายหมด นึกสงสารกลัวพระจะอดทั้งสองกำสดโศกเศร้า สักครู่หนึ่งตาจึงเอ่ย นี่นะยายเอ่ยตอนแจ้งต้องเชือดแม่ไก่แล้วแกงฝ่ายยายไม่แย่งตะเท่า ฝ่ายแม่ไก่ได้ยิน น้ำตารินหลั่งไหล ครั้นจะรีบหนีไป ก็คงตายเปล่าๆอานิจจาแม่ไก่ ยังมีน้ำใจรู้คุณ ที่ยายตาการุณ คิดแทนคุณเม็ดข้าวน้ำตาไหลเรียกลูกให้มาซุกซอกอก น้ำตาแม่ไก่ไหลตกในหัวอกปวดร้าว อาปากออกบอกลูกแม่ต้องถูกตาเชือดคอยดูเลือดแม่ไหล พรุ่งนี้ต้องตายจากเจ้า มาเถอะลูกมาซุกอกให้แม่กกก่อนตาย แม่ขอกกเป็นครั้งสุดท้ายแม่ต้องตายตอนเช้า อย่าทะเลาะเบาะแวงอย่าขัดแย้งเหยียดยัน จงรู้จักรักกันอย่าพุนพันสะเพา เจ้าตัวใหญ่สายสวาดอย่าเกลี้ยวกลาดน้องๆจงปกครองดูแล ให้เหมือนดังแม่เลี้ยงเจ้า น่าสงสารแม่ไก่ น้ำตาไหลสอนลูกเช้าก็ถูกตาเชือดต้องหลั่งเลือดนองเล่า ส่วนลูกไก่ทั้งเจ็ด เหมือนถูกเด็ดดวงใจ จึงพากันโดดเข้ากองไฟตายตามแม่ไก่ดังกล่าว ด้วยอานิสงส์ใจประเสริฐลูกไก่ไปเกิดเป็นดาว